สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้อยู่กับบ้านสวนหนึ่งนิรันดร์นะครับ มื้อนี้พามาอัปเดตอ้อยคั้นน้ำสุพรรณบุรีห้าศูนย์ อายุตอนนี้ก็ เกือบหกเดือนแล้วนะครับ นี่นะครับก็บ่ค่อยแตกกอหลายแบบไหน เพราะมันปลูกค่อนข้างจะทีนะครับ นี่นะครับ แต่ก็ขึ้นลำมาแล้ว เป็นลำมาหลายหลายหลายป่องแล้วนะครับ บางจุดเขาก็ลอกกาบไว้แล้ว แต่บางจุดก็ยังบ่ทันลอกนะครับ นี่นะครับ ด้านนี้ก็มีนะครับ ด้านนี้ สวนนี้ปลูกไม้นะครับ กำลังปลูกก็มีนะครับ ปลูกขึ้นมาเป็นรุ่นนะครับ เพิ่งจะปลูกไป ต้นน้อยๆอยู่เลยนะครับ ยังอนุบาลอยู่เลย นี่ครับ แปลงนี้หกเดือนแล้วนะครับ ก็มีปัญหานอนกงนอนกอบ้างแล้วครับ นี่ครับ ก็พูดแล้วครับประมาณแปดเก้าเดือนนะครับ ถึงจะคั่นได้นะครับ อันนี้เป็นอ้อยตอแรกนะครับ อ้อยเฮาปลูกอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับบ้านสวนหนึ่งนิรันดร์ นี่นะครับ มาหากันเลาะเบิ้งเลย นี่ครับลอกกาบไว้บางส่วนแล้วนะครับ ต้องลอกกาบนะครับ เพื่อให้อ้อยเขาสุกเร็วนะครับ เพื่อให้เขา ได้รับแสงแดดนะครับ ลอกกาบก็มีลำน้อยลำใหญ่ ปะปนกันไปนะครับ อ้อย ปลูก แบบอินทรีย์นะครับ ปลูกงามหลายก็แตกนะครับลำแตกถ้าเขาใส่ ปุ๋ยเคมีนี่ใส่บ่ได้เลยนะครับ ลำปัญหาลำแตกนะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นแปลงทั้งคู่นะครับ อันนี้อาจจะ อายุไล่เลี่ยกันเลยครับ ประมาณ ห้าเดือน ทั้งรวมนี่หกเดือนนะครับต่างกันอยู่ประมาณเดือนหนึ่ง หญ้าหกมากนะครับ ยังไม่มีเวลาตัดหญ้าเถอะ นี่นะครับ ก็ประมาณเยอะอยู่ครับปีนี้ นี่นะครับ ว่าจะถึงฤดูขายกับประมาณเดือนมีนานะครับ พอดี หกกับเจ็ดแปดเก้าเดือนสิบเดือนนะครับ สิบเดือนสิบเอ็ดเดือนแห่งดีครับ ปีหนึ่งแห่งดีครับครับ สีกับสีว่าเปลี่ยนเลยถ้าปีหนึ่งนี่ ถ้าต่ำกว่านั้นก็สิ แปดเดือนนี้ยังมีโอกาสที่แบบเปลี่ยนสีอยู่นะครับ ถ้าระดับสิบเดือนสิบเอ็ดเดือนขึ้นไปแล้วนี่โอ้แน่นอนความหวานก็สูงความ หอมก็หอมดีพร้อมนะครับกันอ้อยได้อายุนะครับ นี่ครับมีหลายรุ่นนะครับ รุ่นน้อยก็มี นี่รุ่นนี้ก็มีรุ่นน้อยปลูกไล่ๆกันขึ้นมานะครับ นี่เป็นรุ่นที่แก่ที่สุดนะครับ ก็ยังบ่ได้ตัดหญ้าสวนสักเท่าไหร่นะครับ ตัดเป็นบางส่วน ตัดบ่ทันแล้วเด้อ ช่วงนี้ก็เข้าหน้าหนาวนะครับก็ กรีดยางไปนำก็ยังยังบ่ทันมีเวลาเทื่อ ก็สิปล่อยอีกสักครู่นะครับก็สิมาลอกกาบแล้วก็ตัดหญ้าอีกเทื่อนึงนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวติดตามกันนะครับสำหรับ อ้อยคั้นน้ำบ้านสวนหนึ่งนิรันดร์เมื่อถึงเวลา ฤดูแล้งที่เฮาสิออกขายน้ำอ้อยเดี๋ยวเฮาสิมา ประกอบรถขายน้ำอ้อยอีกเทื่อนึงครับ ตอนนี้รถ ที่วิ่งขายน้ำอ้อยก็ ถอดเครื่องคั้นน้ำอ้อยลงไว้นะครับ เอามาใส่งานปกติแล่น นี่ใส่งานทั่วไปอยู่นะครับ ยังบ่ทันติดตั้งเครื่องคั้นน้ำอ้อยเทื่อ นี่นะครับอ้อยมีหลายรุ่นนะครับ เฮามีสุพรรณหนึ่งมีเกษตรศาสตร์หกศูนย์นะครับ อยู่หลังบ้านตอนนี้ก็เพิ่งเอามาลงนะครับ เดี๋ยวปีหน้าคิดว่าน่าสิขยายพันธุ์พันธุ์ใหม่ๆขึ้นมาเพิ่มนะครับ เพราะอ้อยคั้นน้ำแต่ละพันธุ์ก็มีจุดเด่นจุดด้อยแตกต่างกันไปนะครับ เอานะครับ เดี๋ยว อีกจักหน่อยเราก็มาอัปเดตอีกอีกเทื่อนึงนะครับ กะว่าได้เวลาคั้นนะสิ อัปเดตอ้อยให้เบิ่งอีกเทื่อนึง ครับขอบคุณครับสำหรับการติดตาม